สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เอ
ะ
อเป็นไงบ้างสองสาวพรุ่งนี้แล้ว
อุ๊ยตื่นเต้นสุดๆเลย
ตื่นเต้นใช่
เออ อ่ะแบบเป็นไงบ้างจากการที่เราแบบทุ่มเททำงานมาเรียกได้ว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเลยป่ะที่คุณแบบทุ่มเทกันถ่ายท
จริงแทบไม่ได้พัก่ได้ผ่อนได้นอนกันเลย
ใช ก็คือแบบว่าเข้ากองตีห้าได้กลับสี่ทุ่มอย่างนี้คือทุกวันติดกันเป็นอาทิตย์เลย ก็หวังว่าพรุ่งนี้คือ อยากให้ทุกคนชอบเหมือนที่เพราะว่าเราตั้งใจจริง ๆ แล้ว ยังไม่ได้ดูเหมือนกันก็ได้ดูพร้อมทุกคนก็ตื่นเต้นนะ
แต่เราก็คือยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือจะได้ดูพร้อมทุกคนเลย
ใช่
แต่ว่าอยากฝาก space เพราะพรุ่งนี้มี space
อ่าพรุ่งนี้มีสเปซใช
ใช่ก็เลย่ อยากฝากก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า แต่ว่าก็นะ ก็อยากให้ทุกคนไปพูดคุยกับเราด้วยค่ะ
ำอ่าอ่ะถามแล้วบรรยากาศการถ่ายทำของพวกคุณเป็นยังไงบ้าง
สนุกด้วยแต่ว่ามันก็จะมีบรรยากาศความที่แบบว่าตึงเครียดเพราะว่าบางอย่างอะเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะที่เท่าที่เราจะทำได้ใช่
มันก็ใช่ จะทำได้ใช่ค่ะ
แต่พอหมดความตึงเครียดตรงนั้นไปแป๊บหนึ่งเราก็แบบกลับมาสนุกแล้วก็ happy กันอีกแล้วใช่ค่ะ
กลับมาสนุกอีก <laughs>
อาโฟเป็นไงกับการได้แบบว่าเข้าถ่ายทำแบบเป็นจริงเป็นจัง
คือตอนแรกแอบกดดัน แต่ก็รู้สึกว่าบรรยากาศในกองก็เฮ้ยสนุกกว่าที่คิดแล้วก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้น คือพ่อพี่เขตเนาะเขาก็จะคอยช่วยถ้าซีนไหนที่มันยากมากจริงๆเนี้ยก็จะแบบพี่เขตจะมาคอยแบบบิวให้พวกเราก่อนจะมาคอยบอกว่ามันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็ตั้งใจมากจริงๆ
ไม่ถามเอามั้งเหรอ
อ้าวพี่ออมพี่ออมเก่งอยู่แล้ว
อ่า
พี่โอไม่เก่งหรอกก็คือ
แต่ว่าห่างหายไปสักพัก
แต่คือ
ห่างห
หนึ่ง
ใช่แต่พอเข้าซีนแบบว่าซีนอารมณ์กับพี่ออมคือนี่ชอบมากๆรู้สึกว่า
าย
สายตาเขาส่งอารมณ์ให้หนูได้ดีมากจริงๆ คืออยากให้ทุกคนรอติดตามเลย
อืมพี่ออมอ่ะจริงๆอ่ะอาจจะเคยทำงานมาหลายๆงานแล้วแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกที่พี่ออมได้แบบอุ้ยมาเป็นตัวหลักเอาจริงๆอ่ะอารมณ์มันต่างกันค่อนข้างที่จะมากอยู่นะคือเราตั้งใจทำทั้งสองสองแบบหน้าที่ได้เต็มที่ที่สุดแล้วแหละแต่ว่าพอมาเป็นบรรในบรรยากาศเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยตื่นเต้นมากกว่าเดิมเพราะว่าเรามาอยู่แบบในจุดที่ที่แบบอาจจะคนเห็นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะแต่จริงๆแล้วคู่เราอะเนอะมันก็มีแบบว่า relationship กันมาสักพักแล้วพอแบบวันนี้หลายๆคนก็คือจากที่แบบลุ้นมาตลอดจนสุดท้ายวันนี้ก็ได้มีผลงานแบบอยากขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างไหม
เราก็ลุ้นเหมือนกันค่ะทุกคน
ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นหรือว่าทุกคนที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน ขอบคุณที่รอพวกเราเติบโตแล้วก็จะเติบโตไปกับพวกเราแบบขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ แบบรักทุกคนมากๆ ทุกคนคือแรง support ของพวกเราได้ดีมากจริง ๆ
ออมก็น้องโฟพูดไปหมดแล้ว <laughs> ออมก็รู้สึกว่าเออดีใจที่แบบอย่างที่น้องโฟบอกก็คือคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกแล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามานะคะคือ ก็ภูมิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีใจทั้งหมดเลยที่ทุกคนมองเห็นเราแล้วก็อยากให้ support เราไปอีกนานๆนะคะ
ก่อนที่จะมาถึงวันแอปเปิลอะเนอะมันก็จะต้องมีความเหนื่อยท้อบ้าง ในช่วงระหว่างทางอะแบบว่าน้องโฟกให้กำลังใจพี่ออมยังไงพี่ออมให้กำลังใจน้องโฟกยังไง
คือถ้ากำลังใจเราสองคนให้กันอยู่ตลอดเนาะเวลามีอะไรที่แบบเราไม่โอเค หรือว่าเราแบบรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแย่จังเลยก็คือพี่ออมจะเป็นคนแรกเสมอที่หนูจะปรึกษาใช่ เพราะว่าเขาจะเป็นแรง support ที่ดีมากๆของหนูเสมอมาตลอดทุกเรื่อง
แต่คือพอเราเป็น partner กันนะคะออมก็แบบว่าเวลาเราก็สังเกตน้องเยอะกว่าคนอื่นนะถ้าถ้าถ้าเป็นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าเราแบบว่าเป็น partner กันนะเนาะเราก็แบบว่าถ้าเราเห็นว่าน้องแบบรู้สึกไม่โอเค หรืออะไรยังไงตรงไหน หรือบางทีน้องไม่ทันระวังอะไรตรงไหน เราก็จะแบบคอยแบบบอกน้อง อืม
เรียกได้ว่าพออยู่กับโฟกคุณเหมือนกลายเป็นแบบว่าต้องดูแลแบบเหมือนลูกน้อยเลยว่า
ว้ายเหมือนลูกน้อยเลยเหรอ
ไปดูหน่อย
ก็เขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะเขาไม่อยากทำอะไรสักอย่าง
ก็มีพี่ออมทำให้ทุกอย่างแล้วอ่ะ
ทำหน่อยนะ
เออพี่ออมแบบเรารู้สึกได้เลยว่าแบบพี่ออมดูแบบว่าโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อืม
คือเขา spoil ยังไงบ้างโฟก
spoil ทุกอย่างค่ะ แต่ว่าบางทีเรื่องอะไรผิดพี่ออมก็จะว่าไปตามถูก <laughs> ก็ไม่ใช่
ก็ตามถูกไง เพราะพี่ออมคือเป็นคนที่ไม่ได้ spoil กันขนาดนั้นอะถ้าอย่าง spoil การดูแล spoil แต่ว่าอะไรที่ผิด เราก็ว่าไปตามผิดไม่ใช่ไปตามถูก
อ๋อ
เออเอาใหม่ เราก็แบบว่าจะคอยเตือนคอยบอกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เรียกว่าแบบการอยู่กับโฟกทำให้เราแบบดูโตขึ้นด้วยแบบพี่ออม
ไม่
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อยากอยากให้ทุกคนลองลองลองแอบดู
แต่หนูรู้สึกว่าหนูอยู่กับพี่ออมแล้วหนูหนูสามารถเป็นเด็กได้ไงหนูรู้สึก
อืม
แสดงว่าอย่างนี้
ดูแลตัวเองหน่อย
แสดงว่าอย่างนี้โฟกต้องมีลูกอ้อนพี่ออมปะ
เราอ้อนเธออยู่ประจำนะจริงๆแล้ว
แต่คือไม่ต้องอ้อนออมก็ออมก็ดูแลเขาอยู่แล้วไง
เอาเวลาแบบเราสมมติอยากได้อะไรสักอย่างหนึงแบบว่าสมมติอยากแบบกินอยากอยากกินน้ำแต่ว่าแบบขี้เกียจเดินไปหยิบเองเลยจะบอกพี่ออมว่าไง
ก็จะทำเสียงสองแล้ว ก็จะเป็น feel ว่าพี่ออมหิวน้ำอะ <laughs> จนแบบเนี้ยแบบพี่ออมเปิดไม่ออกอ่ะจะเป็นเสียงประมาณนี้
แล้ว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 พี่ออมทำ react ไง
พี่ออมก็จะ น้อง <laughs> แต่เขาก็ทำให้นะ
ก็ถือก็ยังทำเราก็ยังโอเค
เออ เออ แล้วพอวันเนี้ยมันมาถึงจุดที่แบบอ่ะโอ้ยซีรีส์ก็ถ่ายใกล้จบแล้วกำลังจะแบบ mini trailer ก็ละ on แบบมีอีเวนต์ออกงานคู่มันแบบรู้สึกแบบดีใจไหม
ดีใจอะยังไงก็ต้องดีใจอยู่แล้วใช่
ดีใจ ดีใจมากใช่คือเหมือนแบบ ไม่ใช่แค่ทุกคนรอเราเองก็รอเหมือนกัน
เราก็รอตัวเองเหมือนกันนะคะทุกคน
งั้นแบบขอคนละหนึ่งอย่างหน่อยสิในการตกให้มาเป็นแบบชาวแอปเปิลหน่อยสิ
ส่งแล้วเหรอเอามุกเดิมไหม
มุกเดิมเหรอ
มุกเดิม
มุกที่เราเคยใช้นะคะ เราสามเราเชื่อว่าเราสามารถตกคนได้จริง
หนึ่งสองสาม มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเป็นแฟนคลับแอปเปิลแล้วตวัด
ๆโดนตวัดเหรอ พอจะตกได้ไหมคะ
พอตกตกตกให้หน่อยนะคะ
เออ
มาหน่อยนะ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยกับพรุ่งนี้ mini trailer on แล้ว
พรุ่งนี้ mini trailer on แล้วนะคะ ก็
ทางช่องทางไหนเอ่ย
เวล ทางช่องทาง YouTube ของ KongthupProduction เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะ
แล้วก็ฝาก space ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ space ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้มาพูดคุยกัน แล้วก็ดู mini trailer ไปด้วยกันค่ะ